รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทำเป็นคุกกี้ธัญพืชครับแค่เขาฟังว่าคุกกี้เขาบอกว่าคุกกี้ขายยากแล้ว
ครับ
จะให้ห่วงสุขภาพยังไง ถ้าไม่อร่อยก็ฝืนกินไม่ไหวสู้ไม่กินเลยซะดีกว่า ทุกๆความล้มเหลวเนี่ยค่ะ เราก็จะพบว่าอะไรที่มันจะทำให้ไม่ล้มเหลวแบบเดิมอีก
สนับสนุนโดย สถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม blisby.com เมื่อธุรกิจได้เริ่มต้นขึ้น ก้าวต่อไปของธุรกิจในยุค AEC จะเป็นอย่างไร กับโอกาสทางธุรกิจที่ได้เปิดกว้างขึ้น มาร่วมกันค้นหาคำตอบไปด้วยกันกับเรา กับธุรกิจพิชิตอาเซียน
สวัสดีครับพบกับผมวรพงษ์แจ้งจิตครับ
สวัสดีค่ะ และดิฉันพลอยคณิสราธนวัฒนากุลในรายการธุรกิจ
ธุรกิจพิชิต ASEAN ครับ
ค่ะ รายการเดียวที่จะทำให้ธุรกิจของคุณไม่ใช่แค่ประสบความสำเร็จในประเทศไทยค่ะ แต่ว่าต้องก้าวไกลไปในระดับอาเซียนด้วยค่ะ
ถูกต้องครับน้องพลอยครับ วันนี้ทราบหรือยังครับว่าธุรกิจเราเป็นอะไรครับ
โอ้โห เมื่อกี้ได้ยินมาคร่าวๆนะคะ ตื่นเต้นมากๆ เพราะเหมาะสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพตัวเองเป็นอย่างยิ่งค่ะแต่ว่าไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะเพราะว่าเรายังมีช่วง
ใช่ครับ ครับ
Business Trend ค่ะ มาอัปเดตการทำเทรนด์ธุรกิจดีๆนะคะ ซึ่งวันนี้มาในหัวข้อของเรื่อง Clean Food ค่ะ
ถูกต้องครับ นอกจากนั้นช่วงท้ายยังมีกองทุนใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ เป็นเรื่องของกองทุนส่งเสริมความร่วมมือ SME แห่งอาเซียนนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามท้ายรายการกันค่ะ ว่ามีข้อมูลดีๆอะไรมาฝากค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของรายการธุรกิจพิชิตอาเซียน
ธุรกิจพิชิตอาเซียน
เรื่องราวของธุรกิจในวันนี้เกิดจากคู่รักคู่หนึ่งที่รักในการกิน แต่ก็ต้องเจอกับปัญหาสุขภาพจากการกินที่ผิดวิธีค่ะ เขาจึงหันมาทานอาหาร healthy และได้ลองทำอาหารและขนมทานเอง โดยเลือกใช้วัตถุดิบที่ไม่ขัดสี และผ่านการปรุงแต่งน้อยที่สุดค่ะ พัฒนาสูตรมาเรื่อยๆ จนได้รสชาติที่อร่อยถูกใจ ทำให้เขาพบว่าอาหารและขนมที่ทำทานนั้นทำให้ความอยากอาหารแบบ junk food ลดน้อยลงไปอย่างเห็นได้ชัด จึงได้พัฒนาสิ่งดีๆนี้เป็นธุรกิจ Diamond Grains เพื่อตอบโจทย์ให้กับคนที่มีปัญหาในเรื่องการทานอาหารเพื่อสุขภาพให้ได้มีทางเลือกใหม่ๆค่ะ จนวันนี้ Diamond Grains ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้บริโภคที่รักสุขภาพ ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ เขายังมีเป้าหมายที่จะขยายธุรกิจ Diamond Grains ให้ก้าวไกลไปสู่ตลาดอาเซียนอีกด้วย มาติดตามกันค่ะว่า ธุรกิจนี้จะสามารถก้าวไกลไปสู่ตลาดอาเซียนได้อย่างไร พบกับผู้ที่จะนำพาธุรกิจเพื่อสุขภาพไปพิชิตอาเซียนกับ คุณแพ็ค วุฒิการ วงดีประสิทธิ์ และคุณอูน ชนิสราโททอง
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของผู้ก่อตั้งและผู้พัฒนาผลิตภัณฑ์ Diamond Grains ครับคุณอูนและคุณแพ็คสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แหมวันนี้มาแพ็คคู่เลยนะครับร่วมคิดร่วมทำมาด้วยกันทั้งคู่เลยใช่ไหมครับมีจุดเริ่มต้นหรือแรงบันดาลใจยังไงถึงมาทำธุรกิจอาหารธัญพืชอบกรอบ
ค่ะ ค่ะ
Diamond Grains ครับ
ครับ ก็จุดเริ่มต้นของเราอะครับก็เหมือนเราสองคนมีความฝันว่าเราอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองอย่างเงี้ยครับกลับมาย้อนบอกว่าเออนั้นเราก็มาลองดูนะว่าอะไรเราถนัดกันบ้างก็มองเห็นว่าเฮ้ย
อืม
ในเรื่องของอาหารการกินก็เลยเป็นการจุดประกายขึ้นมา
ก็เลยคิดผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเพื่อที่จะตอบโจทย์อาหารสุขภาพครั้งแรกเลยทำอะไรขายฮะ
ใช่ครับ เป็นคุกกี้ธัญพืชครับ
ฟังดูเหมือนจะดีนะปรากฏว่า
ไปไม่รอดเลยครับ
ไปไม่รอดเลยเกิดปัญหาอะไร
ใช่ครับ แค่เขาฟังว่าคุกกี้เขาบอกว่าคุกกี้ขายยากแล้ว
ครับ
เรามีธัญพืชต่อมาอีก
เขา ใช่เขา
มันยิ่งยาก2เท่าอีก
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วมาจุดเปลี่ยนตรงไหนที่มากลายมาเป็น Diamond Grains
ทุกๆอย่างเนี่ยมันก็จะมีเหตุผลของมันมันก็จะ1เชื่อมมา2ทุกๆความล้มเหลวเนี่ยค่ะเราก็จะพบว่า อะไรที่มันจะทำให้ไม่ล้มเหลวแบบเดิมอีก
แล้วมาลงตัวที่เป็นกราโนล่าได้ยังไงครับ
ถ้าพูดง่ายๆก็คือกราโนล่าเนี่ยเป็นธัญพืชอบกรอบ
ธัญพืชอบกรอบ
แต่ถ้าเมืองไทยเนี่ยจะเรียกซีเรียล
อ๋อความหมายเดียวกันถ้าเป็นคนไทยความหมายคล้ายๆกันใช่ไหมครับ
ความหมายคล้ายๆกันค่ะแต่กราโนล่าจะออกไปทางธัญพืชมากกว่านิดนึง
แล้วจุดแตกต่างโดดเด่นที่เราถือว่าของเราเนี่ยเป็นกราโนล่าแบรนด์ Diamond Grains ที่เจ๋งกว่าคนอื่นเขาจนขายมาเป็นผลิตภัณฑ์นี้ได้ยังไง
จุดแตกต่างก็คือของเรามีความกรอบครับกรอบอย่างสม่ำเสมอมากแล้วก็เป็นข้าวโอ๊ตเต็มใบครับ
คำว่ากรอบเนี่ยมันเกิดได้จากหลายปัจจัยถูกไหมคะแต่กรอบส่วนใหญ่ในตลาดเนี่ยมันมาจากแป้งและน้ำตาลเยอะๆ
อืม ครับ อืม อืม
แต่ว่าเรามีโน้ตฮาวบางอย่างที่จะทำให้1ไม่ต้องใส่แป้ง
อืม
2ใส่น้ำตาลน้อยแต่ว่าให้ออกมากรอบได้ค่ะ
ครับ ความกรอบที่พูดถึงนี่หมายความว่ามันต้องมาเพราะความอร่อยด้วยทำไมมันต้องกรอบเพราะมันต้องการความอร่อยมาก่อนถูกไหมฮะ
ใช่ ถูกต้องค่ะจะให้ห่วงสุขภาพยังไงถ้าไม่อร่อยก็ฝืนกินไม่ไหวสู้ไม่กินเลยซะดีกว่า
แล้วตอนที่คิดตรงนี้ขึ้นมาผลปรากฏว่ากระแสตอบรับเป็นยังไง
โอเคในเมื่อคนเริ่มเชื่อในการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์มากขึ้นใช่ไหมคะถ้าจะขายของออนไลน์ปัจจัยใดที่จะทำให้เขาเชื่อเรามากที่สุดก็คือเว็บไซต์ตอนนั้นยังไม่รู้เลยนะคะว่าจะขายได้ไหม
อืม ผมก็เลยจะถามว่าเรามั่นใจแล้วเหรอว่าของเราดีจริงอะครับ
เราส่งไปให้คนที่เหมือนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ครับคนแรกก็จะเป็นคุณเมย์ครับ Miss Happy Diet
ในเรื่องของสุขภาพมันไม่ใช่เทรนด์นะคะมันเป็นของความไว้ใจในตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็ความไว้ใจที่จะบริโภคเข้าไปเพื่อที่จะดูแลตัวเรา
ครับ ปัญหาอุปสรรคที่ประสบพบเจอหนักๆที่พอจะแชร์เป็นประสบการณ์คุณผู้ชมได้บ้างมีอะไรไหม
เราเริ่มขายได้ปุ๊บ ออเดอร์ช่วงนั้นมาค่อนข้างเยอะมากตอนนั้นรับออเดอร์ยังไม่ทันเลยเพราะเหมือนอย่างการสั่งลูกค้าครับเขาสั่งมาทาง LINE พอเราตอบช้าอย่างเงี้ยกลายเป็นความไม่พอใจของลูกค้าหรือแบบลูกค้าคิดว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ดูแลลูกค้าดี
แล้วเราผ่านตรงนั้นมาได้ยังไงครับทำยังไง
เราขอปิดปรับปรุงนะ
เราไม่เสียดายออเดอร์เหรอตอนนั้น
เพราะถ้าฝืนไปปุ๊บเฮ้ยเราขายได้จริงนะแต่ชื่อเสียงเราเสียหาย
มาถึงตรงนี้คิดว่า Diamond Grains ประสบความสำเร็จในไทยหรือยังครับ
ทางเรายังไม่กล้าแบบพูดนะครับว่าเต็มปากว่าประสบความสำเร็จแต่ทางเราคิดว่าเรามาถูกทางแล้วครับซึ่งอันนี้มีค่ามากกว่าการประสบความสำเร็จ เรารู้ว่าเรามาถูกทางแล้วอย่างเงี้ยครับเราก็จะได้ขยายตลาดถูกอย่างเงี้ยครับเพราะตอนนี้เราก็เริ่มมีการเข้าร้านสะดวกซื้อมากขึ้น เริ่มเข้า Modern Trade อย่างเงี้ยครับ
มีช่องทางในการจัดจำหน่ายมากขึ้นใช่ไหมครับเอาล่ะทีนี้ถ้าจะไม่ไปอาเซียนก็ไม่ใช่รายการธุรกิจพิชิต ASEAN คิดไว้หรือยังครับว่าจะก้าวสู่อาเซียนประเทศใดบ้างประเทศแรกคือประเทศ
ใช่ ใช่ครับเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า <chuckles> ครับ
คือ
อะไรในใจ
อูนมองว่าถ้าจะเอาเริ่มต้นก่อนเลยนะคะก็คงจะต้องเป็นมาเลเซียก่อน เพราะว่าหนึ่งคือการขนส่งง่ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเทรนด์ของสุขภาพของเขาเนี่ยคล้ายๆกับบ้านเรา
อ๋อมีแนวโน้มไปในทางเดียวกันเรื่องของการดูแลสุขภาพ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช
แต่ผม่เชื่อแน่ว่าต้องมีคำถามที่จะถามกูรูอาเซียนของเราวันนี้นะครับจะไปมาเลเซียเราก็เชิญกูรูอาเซียนจากประเทศมาเลเซียมาตอบคำถามคุณมีอะไรอยากจะรู้ว่าการเข้าสู่มาเลเซียต้องทำยังไงบ้างเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะ คู่ค้าในมาเลอะค่ะถ้าเกิดว่าเราจะหาคู่ค้าที่เชื่อถือได้ไว้ใจได้
ครับ
เราจะต้องไปติดต่อองค์กรไหน ภาพลักษณ์ของสินค้าไทยหรือว่าผู้ผลิตไทยในสายตาคนมาเลเป็นอย่างไรค่ะ ตลาดสุขภาพของมาเลเนี่ยมันกำลังโตก็จริงใช่ไหมคะแต่คุณอยากรู้ว่าเทรนด์ของมันเนี่ยจะโตไปเรื่อยๆหรือว่าจะโตแป๊บเดียวแล้วก็ drop
งั้นคุณผู้ชมครับเรามาฟังคำตอบจากกูรูอาเซียนประเทศมาเลเซียกันครับว่าจะมีคำตอบให้กับ Diamond Grains อย่างไรบ้างครับ
สนับสนุนโดย ศูนย์ผู้นำธุรกิจเพื่อสังคม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ blispy.com จากความตั้งใจจริงของคุณแพ็คและคุณอูนที่อยากจะให้ทุกคนได้ทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ แถมยังมีรสชาติที่อร่อย เรามาติดตามกันต่อค่ะว่า ธุรกิจ Diamond Grains จะสามารถก้าวเข้าไปเป็นทางเลือกใหม่ๆสำหรับอาหารเพื่อสุขภาพในตลาดอาเซียนได้อย่างไร ไปติดตามกันค่ะ
เอาละครับน้องพลอยครับก็ถึงเวลาที่เราจะหาคำตอบให้กับ
ค่ะ
Diamond Grains ครับว่าเขาจะไปพิชิตอาเซียนได้ยังไงครับ
พูดอย่างนี้อยากรู้เลยค่ะว่าพี่เอจะพาไปพบกับกูรูประเทศอะไร
Diamond Grains ฝากคำถามไว้ครับบอกว่าจะไปพิชิตอาเซียนประเทศมาเลเซียครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาฟังคำตอบจากกูรูอาเซียนประเทศมาเลเซียกันครับว่าเขาจะตอบคำถามของ
ค่ะ
Diamond Grains เพื่อไปพิชิตอาเซียนประเทศมาเลเซียยังไงบ้างครับ
เชิญชมค่ะ
คู่ค้าในมาเลอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะหาคู่ค้าที่เชื่อถือได้ไว้ใจได้
ครับ
เราจะต้องไปติดต่อองค์กรไหน
In order to come into Malaysia, there are a couple of things that need to be done. A company will have to get in touch with the Ministry of Trade and Industry in Malaysia to determine if the product is a viable product to bring into the country. Apart from that, they need to get in touch with the control of commercial products with the customs orders. Now, in the case of Diamond Grains Granola Bar, it's not one of the listed control products in Malaysia, and currently there are only two: wheat products and sugar, which are heavily controlled by Malaysia for the purposes of quality and taxation. Now, what will happen is Diamond Grains would then need to get in touch with the Malaysian Industry Development Association of Malaysia to determine what kind of company setup will need to be done. But all partnerships in Malaysia will have to have at least a majority of a Malaysian partnership, which will mean 51% of local partnership and 49 of foreign investment. Once that happens, then the product comes into the country and can be distributed through a wide variety of channels.
ภาพลักษณ์ของสินค้าไทยหรือว่าผู้ผลิตไทยในสายตาคนมาเลเป็นอย่างไรคะ
Recently, are always on the lookout for better quality items, especially for food items, and you'll find a great surge of foreign products in Malaysian supermarkets and hypermarkets, especially products such as rice, sauces, noodles, and they find that getting products from Thailand, for example, adds a little bit more luxury to their life. The quality they feel adds a bit of variety to their a mix of their Malaysian and foreign products. So Malaysians actually have a very good opinion of products brought in from overseas. The other thing that needs to a bit of concentration with bringing in products from overseas is because Malaysia is a predominantly Muslim country, and to avoid restricting a niche market and opening the product to be available to every aspect of the Malaysian community, products need to be certified halal. Now that can either be done in Malaysia, or if Malaysia recognizes halal authorization in foreign countries, that's acceptable as well.
ตลาดสุขภาพของมาเลเนี่ยมันกำลังโตก็จริงใช่ไหมคะ แต่คุณอยากรู้ว่าเทรนด์ของมันเนี่ยจะโตไปเรื่อยๆ หรือว่าจะโตแป๊บเดียวแล้วก็ drop
Products such as Diamond Grains, granola, which is a health product, is definitely not going to be a temporary influx into the market in Malaysia. Being of high quality as well as a product that benefits people's health, with the changing trends in culture and lifestyle of people in the country, and I'm not only talking about in Malaysia but in all of ASEAN as well, people have more time and energy to spend on their personal life by making it better in terms of exercising and enjoying their lives. You're looking at this product being a sustainable product that is going to be selling well long into the future.
เมื่อกี้เราก็ได้ฟังคำแนะนำดีๆจากกูรูอาเซียนของประเทศมาเลเซียแล้วค่ะพี่เอ
ถูกต้องครับน้องพลอยครับแต่ไม่ได้มีเพียงเท่านี้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้มีเพียงเท่านี้ค่ะ เราต้องไปดูคำแนะนำดีๆจากกูรูไทยนะคะ ซึ่งท่านเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญการทำธุรกิจในประเทศไทยค่ะ นั่นก็คืออาจารย์สุวรรณชัยโลหะวัฒนกุลหรือว่าอาจารย์เสือค่ะ
ครับจากสถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมกันครับ
ค่ะ
สำหรับธุรกิจ Diamond Grains ที่มีการค้าขายออนไลน์เป็นตัวหลักในการหาลูกค้า แล้วก็การส่งต่อให้กับร้านค้าต่างๆ ในวางจัดจำหน่าย ผมคิดว่าอันนี้เป็นหัวใจที่สามารถเริ่มต้นและ SME ที่ดูอยู่ ก็สามารถนำไปเป็นตัวอย่างได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องนี้จะสามารถเข้าถึงผู้บริโภคได้มากน้อยแค่ไหน ผมเชื่อว่านี่เป็นจุดที่น่าสนใจและต้องติดตามกันเลยครับ สำหรับปัญหาและอุปสรรคนะครับ พวกเราทราบกันดีว่าอาหารเพื่อสุขภาพแบบนี้มีมากมายในตลาดใช่ไหมครับ นั่นคืออาจจะเป็นอุปสรรคหลักที่ทาง Diamond Grains จะต้องมองว่าจะสร้างความแตกต่างและโดดเด่นได้อย่างไร ให้ผู้บริโภคหรือลูกค้าของเราเลือกสินค้าของเราเป็นระดับต้นๆ ผมจึงเชื่อว่าการสร้างแบรนด์ให้เป็นที่จดจำ การสร้างแพคเกจจิ้งให้สวยงาม และการใส่คุณสมบัติของวัตถุดิบที่แตกต่าง จะเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาธุรกิจนี้ครับ ที่ ISMED เรามีศูนย์พัฒนาเพิ่มมูลค่าสินค้า หรือเราที่เรียกว่า Value Creation Design Center เรามีการพัฒนารูปแบบของการสร้าง branding การสร้างตราสินค้าอัตลักษณ์ให้เป็นที่รู้จักและที่สำคัญออกแบบดีไซน์ต่างๆ ให้สอดคล้องกับธุรกิจนั้นๆ หรือถ้า Diamond Grains ได้มีโอกาสมาร่วมมือกับศูนย์ VCDC ของเรา ก็จะมีโอกาสในการพัฒนารูปแบบต่างๆของสินค้า ให้เป็นที่จดจำและที่สำคัญคือเป็นตราสินค้าที่ลูกค้านึกถึงเป็นระดับต้นๆ ผมคิดว่าจะนำพาธุรกิจนี้ไปไกลได้อีกมากมายเลยทีเดียวครับ
สนับสนุนโดย lisby.com
But all partnerships in Malaysia will have to have at least a majority of a Malaysian partnership, which will mean 51% of local partnership and 49% of foreign investment. Products such as Diamond Grains, granola, which is a health product, is definitely not going to be a temporary influx into the market in Malaysia.
แหมฟังคำตอบจากกูรูจากประเทศมาเลเซียแล้วตกลงยังย้ำคำตอบเดิมไหมครับว่าต้องไปพิชิตอาเซียนที่มาเลเซีย
Diamond Grains จะไปพิชิตอาเซียนแน่นอนค่ะ
ครับผมจะไปยังไงดีครับหลังจากที่ได้ฟังกูรูมาเลเซียพูดแล้ว
ค่ะ
ขั้นแรกนะครับเราก็จะไปหา local partner ก่อนครับ
อ่าใช่
แล้วก็ค่อยๆสร้าง community ของเราขึ้นไปครับแล้วก็ค่อยๆขยายตลาดต่อเนื่องขึ้นไปครับ
ครับ อืม ครับเพื่อปูเส้นทางและแนวทาง
ใช่ครับ
แบบอย่างที่กูรูมาเลเซียแนะนำเมื่อสักครู่นี้นะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ครับก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองท่านนะครับทั้งคุณอูและคุณแพ็คกับ Diamond Grains ครับความสำเร็จที่เกิดขึ้นของ Diamond Grains ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับมาเพราะความพยายามอุตสาหะและการพากเพียรเรียนรู้ลองผิดลองถูกจนมาถึงปัจจุบันความสำเร็จในประเทศไทยจับต้องได้แล้วนะครับอาจจะสำเร็จหรือไม่นั่นคือเป้าหมายในอนาคตเราจะติดตามความสำเร็จของ Diamond Grains ในการก้าวเข้าสู่อาเซียนกันครับ
Business Trend สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพลอยและ Business Trend อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ค่ะพลอยจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเทรนด์การทำธุรกิจอาหารคลีนฟู้ดค่ะ ในปัจจุบันนะคะจะเห็นได้ว่ากระแสของคนรักสุขภาพเนี่ยทวีความเข้มข้นมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายในรูปแบบต่างๆ หรือว่าจะเป็นการเลือกสรรอาหารที่ดีต่อสุขภาพ หรือที่เราเรียกว่าอาหารคลีนฟู้ดให้กับตัวเองค่ะ อาหารคลีนฟู้ดนะคะเป็นอาหารที่ผ่านการปรุงแต่งน้อยที่สุด เพื่อให้คงความเป็นธรรมชาติมากที่สุด หรือเรียกได้ว่าแทบจะไม่ปรุงรสเลยก็ว่าได้ค่ะ จึงทำให้เกิดธุรกิจอาหารเพื่อสุขภาพแนวคิดใหม่ขึ้นมาค่ะ ที่ให้ความสำคัญในการเลือกใช้วัตถุดิบที่ดีต่อสุขภาพ และเน้นในเรื่องของรสชาติเป็นสำคัญ โดยทุกมื้ออาหารต้องอุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารที่สูง แคลอรี่ต่ำ และใช้ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกที่ไม่ผ่านการแปรรูปหรือขัดสี รวมถึงไม่มีผงชูรสและวัตถุกันเสีย หรือว่าสารเคมีต่างๆ รวมถึงไม่มีไขมันอิ่มตัวด้วยค่ะ โดยทุกมื้ออาหารจะถูกออกแบบตามความต้องการของลูกค้า มีโปรแกรมให้เลือกหลากหลาย เช่น โปรแกรมลดน้ำหนัก โปรแกรมอาหารเพื่อสุขภาพ โปรแกรมชะลอวัยเป็นต้น ยกตัวอย่างธุรกิจอาหารเพื่อสุขภาพในต่างประเทศค่ะ อย่างเช่นเว็บ Eat Evolve ที่มีแพ็กเกจเมนูอาหารให้เลือกตามความเหมาะสมของลูกค้า มีเมนูอาหารตามฤดูกาล ราคาส่งเริ่มต้นที่ 60 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นค่ะ หรือว่าในเมืองไทยนะคะ ก็มีกลุ่มบริษัท Absolute Yoga ค่ะ ได้เปิด Absolute Fit Food ธุรกิจอาหารเพื่อสุขภาพเป็นแห่งแรกของประเทศไทยและเอเชีย โดยมีราคาเริ่มต้นที่ 800 บาทต่อวัน ซึ่งธุรกิจนี้นะคะก็ได้รับเสียงตอบรับจากกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเป็นอย่างดีค่ะ โดยเฉพาะชาวต่างชาติที่มีเงินพร้อมจ่ายเพื่อสุขภาพ และชาวเมืองที่มีรายได้สูง แต่ว่าไม่มีเวลาในการทำอาหารเพื่อสุขภาพทานเองค่ะ แม้แต่บนมือถือเองนะคะ ก็ยังมีการพัฒนาเครื่องมือเพื่อตอบสนองเทรนด์ของคนรักสุขภาพ อย่างเช่นแอปพลิเคชัน Food to K Healthy Diet and Grocery Food Scanner หรือว่า Calorie Tracker ค่ะ ซึ่งเป็นแอปที่ช่วยให้คุณสามารถดูข้อมูลอาหารแต่ละชนิดได้ว่ามีคุณค่าทางโภชนาการมากน้อยเท่าใดบ้าง เพียงแค่สแกนบาร์โค้ดของอาหาร ก็สามารถดูข้อมูลรายละเอียดของอาหารนั้นๆได้ เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการเลือกรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพค่ะ จากกระแสความนิยมในปัจจุบันนะคะ จึงเห็นได้ว่ากระแสของ Clean Food เนี่ยจะไม่ใช่เทรนด์ที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปค่ะ เนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยคนหันมาสนใจในการออกกำลังกาย แล้วก็เลือกหาอาหารที่ดีต่อสุขภาพตนเองมากขึ้นนะคะ จึงทำให้เทรนด์ของอาหาร Clean Food เนี่ยมีแนวโน้มที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ และถ้าเกิดคุณสนใจอยากจะเกาะกระแสของ Clean Food นะคะพลอยแนะนำอย่างแรกเลยก็คือศึกษาเรื่องอาหาร Clean Food ให้ดีค่ะ รวมถึงเรื่องการออกแบบ packaging และโลโก้ให้มีความสวยงามนะคะ แล้วก็ติดฉลากบอกคุณค่าโภชนาการ แล้วก็บอกแคลอรี่ให้ผู้บริโภคได้รับทราบนะคะ และที่สำคัญมากที่สุดก็คือรสชาติของอาหารค่ะ แล้วก็ทำให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดด้วยค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณทำให้ได้เกิดความแตกต่างขนาดนั้นนะคะ คุณสามารถโดดเด่นในท้องตลาดได้ และรับรองค่ะว่าอาหารคลีนฟู้ดทำเงินให้คุณได้อย่างแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของเทรนด์การทำธุรกิจคลีนฟู้ดนะคะ กลับมาติดตามอัปเดตเทรนด์ธุรกิจได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ
หมดเวลาแล้วครับน้องพลอยสำหรับธุรกิจพิชิตอาเซียนในสัปดาห์นี้ครับ
ใช่แล้วค่ะ แต่พี่เอคะอย่าลืมค่ะ ในช่วงท้ายของรายการเรายังมีเรื่องราวดีๆ ของกองทุนส่งเสริมความร่วมมือ SME แห่งอาเซียนมาให้ชมกันค่ะ
ใช่ครับติดตามชมรายการธุรกิจพิชิตอาเซียนได้ทุกวันจันทร์ครับ 10:30 น.ถึง 11 น.ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการธุรกิจพิชิตอาเซียน
ธุรกิจพิชิตอาเซียน
สำนักงานกองทุนส่งเสริมความร่วมมือ SME แห่งอาเซียน กองทุนที่ส่งเสริมผู้ประกอบการให้มีอาชีพและรายได้ที่มั่นคง ข่าวดีค่ะสำหรับท่านที่สนใจแฟรนไชส์สุกี้นายพันสุกี้น้ำจิ้มกวางตุ้งสูตรลับเฉพาะของทางร้านเท่านั้น รับรองความอร่อยเด็ดไม่เหมือนใคร โดยกองทุนจะสนับสนุนส่วนลดค่าสมัครแฟรนไชส์สุกี้นายพันท่านที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลข 086-337-3729 หรือ 087-071-9895
คือสิ่งที่เราได้ feedback มาจากเขาเนี่ยมันเป็นจริงๆนะคะคือเราไม่ได้บังคับให้เขาพูดว่ามันดีหรือไม่ดีในเรื่องของสุขภาพมันไม่ใช่เทรนด์นะคะมันเป็นของความไว้ใจในตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็ความไว้ใจที่จะบริโภคเข้าไปเพื่อที่จะดูแลตัวเราจะให้ห่วงสุขภาพยังไงถ้าไม่อร่อยก็ฝืนกินไม่ไหวสู้ไม่กินเลยซะดีกว่า
ครับ